นี่คือไม้แบตล่าสุดที่มาในคอนเซปต์ Break the Defense ไม้สายสปีดที่ออกแบบมาเพื่อทำลายเกมรับโดยเฉพาะ แต่ผมก็สงสัยนะว่ามันจะมีพลังขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันครับ นี่คือไม้แบต VS รุ่น Fortex x UNPRO ซึ่งเป็นไม้แบตที่collab กับ UNPRO ศิลปินที่ขึ้นชื่อในการออกแบบไม้แบดมินตัน ไม้ตัวนี้จะมีน้ำหนัก สี่ ยู แปดสิบสอง กรัม grip จี หก ตัวก้านและเฟรมเนี่ยทำจากวัสดุ สามสิบ ที Mitsubishi Carbon Sheet ที่ให้ความแข็งแกร่งระดับพรีเมียม ตัวเฟรมจะเป็นแบบ Hexagon Blade เป็นเฟรมตัดอากาศแบบใบมีดหกเหลี่ยม ที่จะช่วยเพิ่มความไวของหน้าไม้ให้มีประสิทธิภาพสูง Balance Point จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด ขึ้นเอ็นได้สูงสุด สามสิบ ปอนด์ เป็นก้านกลางแบบ หกแปดสี่ศูนย์ โดยใช้เทคโนโลยี Hot Melt Carbon Sheet ทำให้มีความแข็งแรงทนทานและยืดหยุ่นสูง ซึ่งก็จะทำให้ช่วยส่งลูกได้ดีและมีความแม่นยำ หลังจากที่ผมทดลองใช้จริง feeling ก็จะคล้ายๆกับไม้รุ่น Assassin สี่สิบเจ็ด แต่ตัว Fortex เนี่ยมีความสมดุลและลงตัวมากกว่า สิ่งแรกที่สังเกตก็คือตัว T-Joint เนี่ยมีทรงคล้ายๆลูกเพชรของรุ่น Christos เอ็กซ์ พี ผมว่าตัวนี้แหละทำให้การตีลูกมีความแม่นยำและควบคุมง่ายมากขึ้น ฉะนั้นไม้นี้กับคอนเซปต์ Break the Defense ทำลายเกมรับ มันก็ไม่ได้มาเพื่อตบบุกหนักขนาดนั้น แต่เพราะด้วยการเป็นเฟรมไม้สายสปีด บวกกับการตอบสนองต่อแรงเหวี่ยงได้ดีเยี่ยม ส่งแรงได้ถึงลูกโดยตรงทำให้ตีลูกดาดลูกตบลูกเซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพ เลยทำให้มีความคล่องตัวที่จะช่วงชิงจังหวะทำลายเกมรับของคู่แข่งได้ คุณสมบัติของไม้ตัวเนี้ยทำให้ผมเข้าใจนิยาม Break the Defense ได้อย่างแท้จริง บวกกับดีไซน์ที่สวยงามสะดุดตา มีให้เลือกถึง สอง สี ไม่ว่าจะเป็นสีขาวลายดำหรือสีเทาเงิน ลายโฮโลแกรมเนี่ยที่บอกเลยว่าสวยเท่ แถมราคาก็ดีด้วยเพียง สองพัน ต้นๆ เท่านั้นเอง ถ้าใครอยากได้ไม้สายสปีดที่ทำลายเกมรับได้ด้วย VS Fortex x UNPRO ก็เป็นอีกหนึ่งไม้ที่ต้องลองนะครับ